โปรแกรมแมทริกซ์ของแท้ ที่สหพันธ์กาแล็กซี่สร้างขึ้นมา อยู่บนดวงจันทร์ คือ Original 3D โปรแกรม 3D เป็น 3 มิติ เป็นระบบคอมพิวเตอร์ กฎของโปรแกรมแมทริกซ์ ต้องใช้จินตนาการในการสร้างโลกของตัวเองขึ้นมา ผ่านความคิดแล้วคอมพิวเตอร์จะอ่านความคิดของคุณว่าคุณต้องการอะไร ต้องการจากที่ไหน สั่งการด้วยมือและความคิดของคุณใช้จินตนาการของคุณสร้างมันขึ้นมา กฎของ Original 3D ไม่ได้ทำให้เราตกเป็นทาสของใครเลย แต่เราเป็นอย่างนี้ในทุกวันนี้ก็เพราะพวกแรปทิเลียนเข้ามาแฮ็กระบบโปรแกรม แล้วป้อนข้อมูลใหม่ให้เรามีความเชื่อที่ผิดๆ เช่น มนุษย์เราจะแก่เร็ว สร้างความเชื่อที่มีข้อจำกัดต่างๆ เลยทำให้มนุษย์ไม่สามารถใช้โปรแกรมของแท้ Original 3D จากโลกพระจันทร์จริงๆ กฎ Original 3D คือกฎของแรงดึงดูด ถ้าคุณปรารถนาอะไรคุณก็จะได้รับสิ่งนั้น แต่พวกแรปทิเลียนดันมาแฮ็กเปลี่ยนระบบให้มนุษย์ไม่ได้สิ่งที่ตนปรารถนากลับคืนมา และป้อนข้อมูลให้มนุษย์คิดว่าตัวเองมีข้อจำกัด ไม่มีความสามารถที่เพียงพอ และมีอายุสั้นๆ แค่ 85 ปีถึง 100 ปีเพียงเท่าแค่นั้น จริงๆ คือเราสามารถมีอายุที่ยืนยาวนานมากกว่านี้ นอกจากนั้นยังสร้างภาพโฮโลแกรมสิ่งแวดล้อมเข้ามาสนับสนุนเพื่อให้มนุษย์มีความเชื่อแบบนั้น ด้วยสิ่งที่เราเห็นบนโลกมายาแห่งนี้ มันจึงเป็นเพียงโปรแกรมโฮโลแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมา มันไม่ใช่ของจริง นักวิทยาศาสตร์พบว่ามียีนที่ควบคุมความแก่ของเรา แต่นักวิทยาศาสตร์ไม่เข้าใจว่าจิตวิญญาณที่มีสติสัมปชัญญะของเราสามารถเปิดและปิดยีนของเราได้ และสามารถสร้างยีนขึ้นมาใหม่ได้อีกด้วย แรปทิเลียนทำให้พวกเราคิดว่าเรามีอายุไม่ยืนกัน นี่แหละคือการแฮ็กระบบให้เราเชื่อในสิ่งที่พวกแรปทิเลียนต้องการ เพื่อประโยชน์ของตนเองในการควบคุมมนุษย์ให้เป็นทาส ไม่ให้เราตื่นรู้ จะได้ครอบครองทรัพยากรธรรมชาติบนโลกใบนี้